ตอนนี้เรามารอคิวนะคะ พาคุณพ่อเลี้ยงมา ถ่าย เอ่อ มาฉีดวัคซีนคิวยาวมาก ห้างยังไม่เปิดนะคะ ห้างเปิด สิบเอ็ดโมง คนเวียนไปเวียนมาอยู่ แถวยาวมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูกันอีกทีนะคะ เรื่อยๆ ตอนนี้เราก็มาถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะคะ เราจะพาพ่อไปฉีดวัคซีนเข็มสองกันค่ะ คนเยอะมากนะคะ ห้างยังไม่เปิดเลยไฟมืดตื้อเลยนะ กลัวค่ะ กลัวโดนปล้ำไม่รู้ทำยังไงดี ผู้คนเยอะมากนะคะ <laughs> นี่คือบรรยากาศนะคะ คนเยอะค่ะ คนเยอะมาก แต่ว่าไฟมืดค่ะ ดูน่ากลัว วังเวง ผีจะหลอกเอานะคะ ไม่รู้จะผีอะไรจะโผล่มามั่งวันนี้ ด้วยความที่บรรยากาศทางห้างมืด เรากลัวผีนะคะ กลัว กลัวผีเขย่าหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือกลัว ผีจับหัว เราก็ไม่รู้นะคะว่าจะจับจะเขย่า ต้องรอดูค่ะว่า จะมีผีออกมาไหมนะคะ ก็เริ่มขยับไปเรื่อยๆนะคะ ผู้คนเริ่มเดินนะคะ ตอนนี้เดินจากแถวยาวๆเพื่อที่จะเข้าแถวไปยัง เอ่อ Convention Hall นะคะ เดอะมอลล์บางกะปิค่ะ จะฉีดวัคซีนด้านในนะคะ วันนี้เราก็เกือบจะได้เข้า เอ่อ คิวที่จะ เข้าไป เอ่อ ท้ายแถว แต่ก็ยังเหลืออีกเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะ การปล่อยคิวของเจ้าหน้าที่นะคะ ไม่รู้ปล่อยคิวยังไงค่ะ ตัดแถววนไปวนมานะคะ มีเจ้าหน้าที่คอยดูอยู่ แต่ว่าก็ตัดแถววนไปวนมา เดี๋ยวตัดให้ทางนู้นสวนทีหนึ่ง ทางนี้สวนทีหนึ่ง เกิดอาการงงค่ะ งง ไม่รู้ว่าจัดแถวยังไงนะคะ เพราะว่าคนเยอะอะนะคะ ตัดไปตัดมาอยู่นะคะ เพราะว่า เพราะว่าที่นี่มีผีเยอะมากนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะมีผีตัวไหนบ้างนะคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ว่าจะมีผีอะไรบ้าง อาทิเช่นผีจับหัว ผีขย่มหัว หรือผีเขย่าหัว หรือจะผีเอาหัว ผีอะไรดีคะ ช่วยบอกกันหน่อยนะคะ ใต้คอมเมนต์ ตอนนี้เราก็ได้เข็มสองนะคะ คุณหมอเพิ่งมาแจกบัตรคิวนะคะ เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนพรัตน์นะคะ เพิ่งมาแจกบัตรคิวเรานะคะ ตอนนี้เราได้คิวแล้วนะคะ จากที่เรายืนต่อแถวงงงวยอยู่นานมาก กับการจัดคิวของ ของ ของพนักงานที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ สิบปีผ่านไปนะคะ ก็ยังวนอยู่ที่เดิมค่ะ ยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ด้วยความที่คนเยอะมากนะคะ ยังไงก็ต้องยืนรอค่ะ ทนค่ะ มาถึงแล้วนะคะ คุณพ่อก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ เรานั่งรออยู่ข้างใน รอสามสิบนาทีแล้วเราก็จะกลับบ้านนะคะ